สวัสดีกันอีกรอบในรอบห้าล้านปีวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องสุ่มเหมือนเดิม อันสุดท้าย ในวันนี้ ไม่ไม่ต้องทายกันแล้วว่าชื่ออะไร มีเอ่มปอมปอม คุโรมิแล้วก็ชินามอนแล้วตัวสุดท้ายคือตัวอะไรคะ บอกได้คำเดียวเลยว่า My Melody แค่ อ่ะ ก็ก็ตั้งชื่อด้วยเนาะเดี๋ยวตั้งชื่อก่อน อืม ใครพิมพ์ชื่อตัวละครนี้ถูก เราจะให้ ของขวัญด้วยกันไป กดไลค์กดติดตามช่องคุณพี่นะครับ ชื่อเสร็จแล้ว ตัดกันเลยชับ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  ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ แม่รู้ได้ไงว่าหนูร้องเพลงนี้ ว้าว วัด หมวกจำได้เลย เฮ้มันถ่ายไปแล้ว นี่ก็จะเป็นชุดเนาะ เสียมคุบแปลนมาเลยนะคะ ไม่ต้องอ่านหรอกอ่านไหนก็ได้ นี่ค่ะ My Melody อาหารที่ชอบก็คือเค้กอัลมอนด์เกิดวันที่ สิบแปดมกราคม โอเคเลย และก็จะเป็นตัวละครที่เราชอบกัน
ร้องเพลงอะไร
ไม่ใช่เพลง เรามาเปิดตัวตุ๊กตากันเลย ไม่ต้องทายหรอกว่าตัวอะไร รู้กันอยู่ ว่า สุดยอด เดี๋ยวก็แกะก่อน
พูดเก่งพูดน้อยลง
แกะเสร็จแล้ว แปะตรงนี้
มีเงินทั้งวันอีผสมวันวันอะไรไม่รู้
อึ๊บ โอเคเนาะ
ยืมจะตาย
โอเค
เดินเหยียบขี้ที่อะไรนะยืมสองร้อย
จากนั้นก็ มาใส่ชุดให้ My Melody จังกันเลย ชึบ ชุดสวยงามอลังการมากค่ะ จากนั้นก็ใส่ รองเท้านะคะรองเท้ารองเท้า ฮึบ เสร็จแล้วรองเท้าเล็กมาก ต่อไปจะเป็นหมวกน้องนะครับผม หมวกที่น่ารักมากที่สุดในโลก แต่แกะไม่ออก ซอยผมผมแกะไม่ออก จะแกะออกไหมมาดูกัน ว้าวแกะออกแล้ว สีเหมือนกันเลย อีเสร็จแล้ว ปิดทับด้วย เที่ยวรู้กรู้กันนะความ เพนชานาดิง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  ตามฝ่ายพินชานานะครับ เราชื่อสมหมายเราก็ต้องชื่อให้น้องว่าสมหมายทั้งหมดเลย สมหมายหนึ่งสมหมายสอง นะครับ เสร็จไป วันนี้ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับการเปิดกล่องสุ่มทั้งหลายที่ทำมาทั้งหมด แล้วเราก็มาตัดทิ้งกัน ไปเลยนะทุกคน วันนี้ก็ก็จะลาไปกันแล้วครับบ๊ายบายเยี่ยม